สำหรับใครที่ผ่านมาเจอกับคลิปนี้นะคะ กฎแรงดึงดูดนำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้และได้มาฟังข้อความในคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ ใจดีมากๆ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใจดีมากๆ และเราก็ได้เห็นว่าตัวของเราเนี่ย คอยช่วยเหลือและก็ใจดีกับคนอื่นอยู่ประจำเลย แต่ทำไมสิ่งที่เราได้รับกลับมามันมักจะเป็นความเหนื่อยใจ ลามไปถึงเหนื่อยกายไม่สบายไปเลยหลายๆครั้งก็มีอะค่ะ <coughs> ความใจดีอะค่ะ ถ้ามันขาดความสมดุล มันจะทำให้เราเจ็บป่วย และถ้าความใจดีนั้นนะคะ มันไปให้คนอื่นก่อนตัวเอง มันก็จะเป็นความใจดีที่ มันไม่เฮลตี้อะค่ะ มันจะแทนที่มันจะดึงดูดความใจดีหรือคนใจดีเหมือนกันเข้ามาหาเรา แต่กลายเป็นว่า มันได้ตรงกันข้ามอะค่ะ เพราะว่าเราข้ามสเต็ปอะค่ะ หนึ่ง เราอะจะต้อง ใจดีกับตัวเองก่อน และการใจดีกับตัวเองก่อนคือเราต้องพิจารณาดูว่าที่เราจะช่วยคนอื่นในเรื่องนี้ในสถานการณ์นี้ หรือช่วยคนคนนี้เนี่ย เราจะมีภาระทางความรู้สึกเพิ่มไหม และเราจะเบียดเบียนเวลาส่วนตัวในชีวิตของเราเยอะเกินไปหรือเปล่าอะค่ะ ถ้าตัวเราเองก็มีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากๆ ภาระหน้าที่การงาน แล้ว ตัวเราเองก็แทบจะไม่ได้มีเวลา self-care ดูแลร่างกายตัวเอง ไม่ค่อยมีเวลาได้พักชาร์จแบตอยู่ตามลำพังกับตัวเองอะค่ะ แต่เราอะเอาเวลานั้นอะไปจ่ายให้กับอีกคนนึง คนที่เราต้องการจะช่วยเหลือเขาอะค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัว คนที่ใกล้ชิดมากๆ คนในความสัมพันธ์หรือเป็นเพื่อน คือมันไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ก็ เราจะต้องสมดุลดีๆอะค่ะ เราจะต้องดูก่อนว่า คือจริงๆแล้ว มนุษย์ก็ เกิดมาเพื่อ challenge เรื่องนี้เนาะ หาความสมดุลหาตรงกลางให้กับตัวเอง ให้กับสภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวเราอะค่ะ เพราะ ถ้าเราใจดีแล้วมันเกิดความเครียดอะค่ะ ทุกครั้งอะ ร่างกายของเรามันจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียด มันจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ พอมันสะสมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เราจะเจ็บป่วยค่ะ แล้วมันอาจจะกลายเป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากๆได้ อาจจะไม่ใช่แค่เจ็บป่วยธรรมดา ถ้าเราไม่ เอาตัวเราออกมาจาก การช่วยเหลือในรูปแบบเดิมๆอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่า เรากลัวจะไม่เป็นที่รักถ้าเราไม่ช่วยเหลือหรือเรามีความสงสารเขามากๆจนเราเกิดความทุกข์ใจถ้าเราจะไม่ช่วยอะค่ะ สิ่งนั้นอะมันเป็นคลื่นพลังงานที่ มันไม่ได้โอเคกับเราเลยนะคะเราสงสารเราเครียดแล้วเราก็ช่วยเหลือออกไปกลายเป็นว่าความช่วยเหลือนั้นอ่ะมันมาจากพลังงานความสงสารความเครียดแล้วเราก็มีการกลัวโดนตัดสินว่า เราเป็นคน ไม่มีน้ำใจหรือเรากลัวว่าเขาจะไม่รัก มันก็เป็นพลังงานของความกลัวค่ะตรงเนี้ย การช่วยของเราความใจดีของเราอ่ะมันก็เลยจะดึงดูดให้เราอ่ะมีสถานการณ์ในชีวิตที่มันจะมาเพิ่มความเครียดความกลัวให้กับเราความกังวลให้กับเราเพิ่มขึ้นค่ะเราจะได้พบเจอเราจะดึงดูดคนที่เราไปช่วยเหลือเขาอ่ะ มาสร้าง หรือคนอื่นด้วยอะค่ะเราจะดึงดูดคนที่มีพลังงานที่ตัวเรามีเป็นที่ตั้งในตอนที่เราใจดีกับคนอื่นนะคะที่เราส่งออกไปในทุกๆการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกลัวไม่เป็นที่รักกลัวว่าเขาจะคิดว่าเราไม่มีน้ำใจหรือเราสงสารเขามากเราต้องช่วยเรารู้สึกเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่ มีสตินะคะที่จะมา ตั้งหลักแล้วก็ชั่งใจสักนิดนึงว่าไอตอนที่เราใจดีที่เราจะให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราอยู่ในสภาวะไหน เรารู้สึกว่าเราเอาอยู่ไหมหรือมันพอได้อยู่มันพอมีเวลาเหลือให้ตัวเองอยู่ อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะเดือดร้อนมากถ้าเราช่วยเขาในเรื่องของ มันมีช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยในด้านอื่นๆนะคะ ในทางแบบกายภาพเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นเงินทองอะไรแบบเนี้ย เราชั่งน้ำหนักแล้วว่า ไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนแล้วเราก็ รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาอยู่เราสบายใจเราไว้วางใจด้วย แล้วเราก็เต็มใจช่วยมากๆด้วยไม่ได้ช่วยเพราะว่ากลัวว่าเขาจะว่าเราไม่มีน้ำใจกลัวว่าเขาจะไม่รักเรา แล้วก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่า รู้สึกสงสารหนักมากจนตัวเองก็เครียดก็เลยต้องช่วยอะค่ะ แต่ การช่วยนั้นมันจะต้องเป็นการช่วยที่ เราได้ทบทวนได้ตรวจสอบดูกับข้างในของเราแล้วว่า เราสบายใจอยู่นะเราไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วเราก็ไม่ได้เสียเวลาในการที่เราต้องดูแลหรือพักผ่อนด้วยอะค่ะ ก็ ถ้าได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ ลองสำรวจดูนะคะ เรา ถ้าที่ผ่านมาไม่เคย ทำได้เลย รู้สึกว่าก็ต้องช่วยตลอดจนข้างในเราก็ไม่โอเคแล้ว เราก็กล้าที่จะปฏิเสธได้นะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เวลาที่เราเจ็บป่วยอะเราจะเหลือตัวเราเองแค่คนแรกคนเดียวเท่านั้น แล้ว ถ้าเราโชคดี เราก็จะมี คนรอบข้างคนใกล้ตัวด้วยอะค่ะ แต่ใดๆคือเราจะมีตัวเราเท่านั้นเลยที่จะช่วยเหลือตัวเราได้ดีที่สุด แล้วการช่วยเหลือที่เราเป็นทุกข์อะค่ะ มันทำให้เซลล์เราอักเสบอะร่างกายเราอักเสบจากการที่มันหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดอะค่ะ มันคือการเบียดเบียนตัวเองนะคะ ถ้าช่วยคนอื่นแล้วเบียดเบียนตัวเองอะค่ะ เราอาจจะต้อง ถึงเวลาและได้มาเจอคลิปนี้ในปีนี้ เราน่าจะทำสิ่งเหล่านั้นมานานมาก เบียดเบียนตัวเองมานานมาก จุดเปลี่ยนมันมาถึงแล้ว เราก็ จะต้องฮึบอะค่ะ ต้องตัดใจแล้วก็ทำดีที่สุด เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็มีขอบเขตของตัวเราด้วยอะค่ะ ที่เราจะไม่ ป่วยใจไม่ป่วยกาย อันนี้ในอดีตเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้เกิดมาแล้วทำได้เลย แต่ก็ฝึกมาเรื่อยๆจนมันมีสุขภาพใจที่ดีขึ้น ถ้าเราคิดจะช่วยเหลือใครแปลว่าเราต้องการช่วยเหลือและเรามีความพร้อมที่จะช่วยเหลือจริงๆค่ะ เราจะไม่ได้แบบว่าเลิกช่วยเหลือคนนะคะ เรายังชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันเหมือนเดิม แต่เราก็จะ ถ้าเราร้อนรุ่มข้างในอ่ะ เราจะชั่งใจก่อน เราจะชั่งน้ำหนักก่อน ปล่อยให้มันผ่านไปสัก1คืน 2คืน ประมาณนี้ค่ะ จะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจตอนที่ดีใจมากๆ หรือว่าตอนที่เศร้าใจทุกข์ใจเกินไป ให้เราเนี่ยได้ไป กินข้าวกินน้ำสักวัน 2วัน กินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อแฮกร่างกายให้ร่างกายมันได้รับการดูแลก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจค่อยมาว่ากันอีกที ไม่ใจดีกับตัวเอง ไม่ใจดีกับคนอื่นโดยที่เบียดเบียนตัวเองนะคะ สำรวจทบทวนดูดีๆนะคะ ว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้อยู่หรือเปล่า เพราะความเครียดเนี่ย มันทำให้คนป่วยได้ร้ายแรงที่สุดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆสมดุลไปนะคะ ก็ถ้ายังไม่สามารถแบบ ทำได้ในทันที ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยเป็นกำลังใจให้นะคะ